สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาลุยกันต่อครับคุณผู้ชม งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก้ตัวใหม่ครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดนานา เป็นข้อมูลชุดเต็มล่างนะครับ แนวทางของอาจารย์เดินมาสองงวดแล้วนะครับ ที่ผมลงให้ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับทุกท่าน อาจารย์จะมีเลขชุดสองตัวมาให้ ยี่สิบห้า ชุดด้วยกันครับ สถิติก็จะประมาณนี้เนาะ งวดที่ผ่านมาก็มี สามเจ็ด แล้วก็มี ห้าเก้า เรามาดูงวดใหม่กันครับ ล่างชุดเต็มแอดนานา แนวทางของอาจารย์ก็ตามที่เห็นเลยครับ แคปหน้าจอ นำไปไล่เรียงกันดูครับทุกท่าน นำไปเก็ง นำไปตัด นำไปดึงตัวเด่นกันครับ ตรงนี้ครับทุกท่าน อาจารย์บอกว่าดับขาดล่างสี่ครับทุกท่าน ดับขาดล่างสี่ ก็แสดงว่าแถวสี่นี่ไม่น่าจะมาแล้วนะครับ ก็ตัดออกไปได้อีกเนาะ ตามนี้ครับ ลงวันที่ สิบหก สิบเอ็ด หกสี่ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลมากๆเลยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดปรีชางวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า เจ็ดสาม นะครับทุกท่าน หวยออก ศูนย์เจ็ดสาม ชุดสามตัวของอาจารย์ หลุดหลักร้อยไปนะครับ ของอาจารย์มี ห้าเจ็ดสาม ตามนี้ครับเรามาดูงวดใหม่กันครับคุณผู้ชม งวดใหม่คือใบนี้ครับ สิบหก สิบเอ็ด หกสี่ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็บอกว่าวิ่งลูดห้านะครับ ชุดสามตัวอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ มี เจ็ด แปด หก แปด สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ เจ็ด ห้า สาม ครับทุกท่าน มาดูข้อมูลชุดสองตัวกันบ้างครับ ก็จะมี เจ็ด แปด เจ็ด หก แปด หก แปด สี่ สี่ หก ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า แล้วก็ ห้า สาม ครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดปรีชา มาต่อกันที่แนวทางของแอดอุทัยจันทร์มนตรีกันบ้างครับ เป็นข้อมูลสองตัวบนชุดเต็ม อาจารย์มีแนวทางชุดสองตัวบนมาให้อยู่หกชุดหกหางด้วยกันครับ มี หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เจ็ด สาม แล้วก็ เจ็ด สี่ ตามนี้ครับ ข้อมูลงวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปนะครับ หลังจากที่แนวทางชุดแบบนี้นะครับ เดินมาเข้ามาก็หลายงวดอยู่นะครับทุกท่าน แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดไปเนาะ จะเดินต่อไหมรอลุ้นกันครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางชุดเต็มล่างของแอดเก้ครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามที่เห็นเลยครับ อาจารย์ให้เด่นหลักสิบมาที่สองห้าศูนย์หลักหน่วยสามแปดเจ็ดหกครับจับเข้าคู่กันแล้วก็ตามนี้เลยครับ มีสองสาม สองแปด สองเจ็ด สองหก ห้าสาม ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าครับทุกท่าน ตรงนี้น่าจะเป็นศูนย์หกนะครับแถวสุดท้าย ตรงนี้นะครับทุกท่านน่าจะเป็นศูนย์หกเนาะ ตามนี้ครับแนวทางแอดเก้ชุดเต็มล่างขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของยายแลครับทุกท่านสิบหก สิบเอ็ด หก สี่ อาจารย์ให้แนวทางเด่นมาที่สี่กับสองนะครับ สี่กับสอง เลขชุดสองตัวของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ มีสอง สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า หก ศูนย์ สี่ แปด สอง หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่แล้วก็อีกสองชุดด้านล่างครับสาม แปด กับเจ็ด สี่ ตามนี้ครับ งวดที่ผ่านมาใบแบบนี้หลุดไปนะครับคุณผู้ชมก่อนหน้านั้นของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ ก็มาหลุดงวดที่ผ่านมาเนาะ ตามนี้ครับแนวทางยายแลใบแบบนี้ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดยืนบุญเลิศครับแอดยืนใบเขียวอาจารย์เปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับคุณผู้ชม สองตัวบนที่อาจารย์ให้มาในใบนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบสองชุดครับทุกท่านสิบสองชุดลองนำไปเก็งกันดูนะครับ เอาสองตัวบนไปแล้วก็เอาชุดสามตัวบนชุดเต็มไปด้วยครับคุณผู้ชม อาจารย์ก็จับมาให้แล้วนะครับหลังจากที่ผมลงข้อมูล รอสอนอของอาจารย์ไปให้เมื่อวานนะครับ ชุดเต็มบนของอาจารย์ก็มาแล้ว อีกหนึ่งใบครับก็จะเป็น แนวทางของอาจารย์เช่นเดียวกันนะครับมีอาจารย์ใจดีจับมาให้ครับทุกท่านแต่ว่าใบนี้จะค่อนข้างเรียงมาให้นะครับทุกท่าน ด้านบนครับอาจารย์ก็จัดเรียงเป็นหลักสูอ่าหลักร้อยที่เป็นศูนย์นะครับหลักร้อยอาจารย์ให้มาก็ห้าตัวเนาะ ก็มีศูนย์มีสี่มีแปดมีสามมีหกครับ ตัดง่ายครับดึงง่าย ตามนี้ครับอีกหนึ่งแนวทางนำมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันดูครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดหนึ่งวิภาคครับใครรอแนวทางของอาจารย์มารับไปนะครับหลังจากแนวทางงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าสามศูนย์เจ็ดครับ เข้าตัวกลับนะครับใบนี้ผมก็ลงให้เนาะ เรามาดูงวดใหม่กันครับคุณผู้ชม งวดใหม่คือใบนี้ครับทุกท่านอาจารย์บอกว่าไม่ปรับสูตรนะใช้สูตรเดิมครับ สูตรของอาจารย์จะอยู่ด้านบนครับเรามาดูสูตรของอาจารย์สักนิดนึง หลักร้อยอาจารย์ให้แนวทางมาที่ศูนย์ หก สิบ เจ็ด สองหน่วยเจ็ด หนึ่งครับ สองตัวที่อาจารย์ให้มาก็เจ็ด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ดแล้วก็สอง หนึ่งครับ ข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับมีทั้งหมดแปดชุดด้วยกันครับทุกท่าน แคปหน้าจอนำไปดึงนำไปตัดกันนะครับอยู่ตรงนี้ครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มีศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง แถวแถวด้านล่างนะครับก็จะมีหก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง หก สอง เจ็ดแล้วก็หก สอง หนึ่งครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับด้านล่างครับข้อความของอาจารย์บอกว่า เดี๋ยวผมจะทำสูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิม อีกอันนะครับตอนบ่ายๆ อาจารย์ก็ทำให้แล้วนะครับคุณผู้ชมเรามาดูสูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิมของอาจารย์กัน ตามนี้ครับสูตรปรับปรุงทั้งหมดนะครับไม่ใช่ของเดิม ทดลองงวดแรกนะครับสิบหกพยหกสี่ มาครับมาดูแนวทางของอาจารย์ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างครับแคปหน้าจอนำไปดึงนำไปตัดกันดูครับตัวเลขค่อนข้างจะจางนิดหนึ่งเนาะแต่ก็พอมองเห็นครับคุณผู้ชม ด้านบนจะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับก็จะมี แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่งครับ ตรงนี้นะครับ ข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ชุดที่อาจารย์วงกลมมาให้ครับก็จะมีห้า แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหนึ่งศูนย์หนึ่งครับทุกท่านด้านล่างครับมีแปด แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ดครับทุกท่านครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดหนึ่งลงวันที่ครับสิบหกพยหกสี่ อีกหนึ่งใบนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งรูปแบบนะครับทุกท่านบนตรงไม่ต้องกลับครับทุกท่านอาจารย์บอกว่าไม่ต้องกลับไม่ต้องโต๊ดทั้งสิ้นนะครับ อาจารย์จะให้มาเป็นชุดสามตัวมีอยู่หกชุดด้วยกันนะครับแถวหน้า ก็จะมีห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์แปด ห้าหกหนึ่ง ห้าหกสอง แปดศูนย์เจ็ด แปดหกหนึ่งครับ ตรงนี้จะเป็นชุดสองตัวครับคุณผู้ชมมีศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หก หนึ่งแล้วก็หกสอง ลงชื่อครับแอดหนึ่ง สิบหกพยหกสี่ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของเจ๊ไลไลครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าศูนย์ สาม เจ็ดตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับชุดเต็มของอาจารย์ งวดใหม่อาจารย์ก็ให้มาแล้วนะครับคือใบนี้ สิบหก สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดครับ ใครอยากนำชุดนี้ไปตัดเองก็ไม่ว่ากันนะครับ แคปหน้าจอไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ครับทุกท่าน ถัดมาครับก็จะเป็นชุดที่อาจารย์ตัดมาให้แล้วเรามาย้อนดูชุดที่อาจารย์ตัดมาให้นะครับ ซ้ายมือจะเป็นงวดที่ สิบหกทับสิบ ของอาจารย์เข้าสามตัวนะครับของอาจารย์มีสอง สาม เจ็ดเข้าตัวกลับครับหวยออกสาม เจ็ด สอง งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปนะครับทุกท่าน งวดใหม่ก็ใบนี้ครับชุดตัดแล้วแนวทางของอาจารย์ที่ตัดแล้ว ก็จะมีดังนี้เลยครับ แคปหน้าจอนำไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ครับผม แนวทางของเจ๊ไลลาพัทยา อีกหนึ่งข้อมูลครับก็จะเป็นใบแบบนี้ครับทุกท่าน ตัดพิเศษครับรอบสุดท้ายตัดพิเศษรอบสุดท้าย อาจารย์บอกด้านบนนะครับว่าห้ามลอกการบ้านกันนะจ๊ะ ลอกได้ครับคุณผู้ชมครับ ตามนี้เลยครับตัดพิเศษรอบสุดท้าย เอาครับ จะเดินต่อไหมรอลุ้นกันครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์มานพนะครับเป็นข้อมูลสามตัวบนแล้วก็สองตัวครับทุกท่าน ใครชอบแนวทางใครตามแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอนะครับแนวทางของแอดมานพอาจารย์มานพครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ประกอบนะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าห้าเก้าครับหวยออกศูนย์ สาม เจ็ด ห้า เก้า เรามาดูงวดใหม่กันครับ งวดใหม่คือใบนี้ครับ สิบหก สิบเอ็ด หก สี่ชุดสองตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็จะมีดังนี้ครับ มี สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ แล้วก็ห้า เจ็ดครับ ชุดสามตัวมีอยู่สี่ชุดนะครับ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า สอง แล้วก็ สี่ ห้า เจ็ด อาจารย์บอกว่าวิ่งสี่กับห้าไม่สนดับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดประกอบ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับสวัสดีครับ